สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับ ก็เจอกันอีกแล้วนะครับในคาบวิชาสุขศึกษา นะฮะ ในคาบก่อนนะครับ นักเรียนจำได้ไหมว่านักเรียนได้เรียนเรื่องอะไรไป นะคาบก่อนเราก็ได้เรียนเรื่อง นะครับอวัยวะภายใน นะฮะ ว่ามันมีอวัยวะอะไร นะครับมีหน้าที่อะไรมีวิธีการดูแลรักษาอย่างไรนะครับเราได้เรียนไป3อวัยวะนะฮะก็คือสมองหัวใจแล้วก็ ปอดนะครับเหลืออีก4อวัยวะนะครับที่นักเรียนจะต้อง เรียนรู้ นะฮะแต่ก่อนที่ เราจะไปเรียนรู้กันนะครับเดี๋ยวครูไทยเนี่ยให้นักเรียน ฝึกสมาธิกันนิดหนึ่งนะฮะเป็นการฝึกสมาธิแบบการเคลื่อนไหว นะฮะ โดยการตบ นะ ตบอกตบไหล่ตบมือ นะ เดี๋ยว เราไป ฟังเพลงนะแล้วก็ปฏิบัติพร้อมกันเลยนะครับ
นะคะเราจะมาสอนกิจกรรมการเคลื่อนไหวที่มีชื่อว่าตบมือตบอกแล้วก็ตบไหล่ค่ะ
มันเป็นยังไงครับกิจกรรมนี้
ก่อนอื่นจะต้องสอนน้องๆร้องเพลงให้ได้ก่อนค่ะ
มา
ซึ่งเดี๋ยวจะสอนท่าไปพร้อมกับเพลงเลยเราจะมีท่าตบมือเพราะพี่เกดบอกตบมือก็ตบมือตบอกแบบนี้
ตบอก
แล้วก็ตบไหล่
ตบไหล่
ง่ายนิดเดียวเอง
มาสอนร้องเพลงกันเลยดีกว่า
โอเค
มือมือมือตบอกตบมือตบมือตบไหล่มือมือมือตบอกตบมือตบมือตบไหล่
แล้วสลับแล้วสลับกันไป แล้วสลับแล้วสลับกันไปตบอกตบไหล่ตบมือตบมือง่ายแค่นิดเดียวเองลองทำตามพร้อมกันอีกรอบหนึ่งนะคะ มือมือมือตบอกตบมือตบมือตบไหล่ มือมือมือตบอกตบมือตบมือตบไหล่แล้วสลับแล้วสลับกันไปแล้วสลับแล้วสลับกันไปตบอกตบไหล่ตบมือตบมือ
ทำไม่ทันใช่ไหมครับทำไม่ทันเดี๋ยวทำช้าๆให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับมา
โอเค
มือมือมือตบอกตบมือตบมือตบไหล่ มือมือมือตบอกตบมือตบมือตบไหล่
แล้วสลับแล้วสลับกันไปแล้วสลับแล้วสลับกันไปตบอกตบไหล่ตบมือตบมือ
เฮ้ต่อไปอันนี้เล่นเดี่ยวไปแล้วเดี๋ยวเรามีเล่นคู่ด้วยนะครับ
มาเลย มือมือมือตบอกตบมือตบมือตบไหล่ มือมือมือตบอกตบมือตบมือตบ ไหล่
แล้วสลับแล้วสลับกันไป แล้วสลับแล้วสลับกันไปตบอกตบไหล่ตบมือตบมือ อีกรอบนะฮะ มือมือมือตบอกตบมือตบมือตบไหล่ มือมือมือตบอกตบมือตบมือตบไหล่ แล้วสลับแล้วสลับกันไป แล้วสลับแล้วสลับกันไปตบอกตบไหล่ตบมือตบมือ
เย้ แค่นี้เองค่ะ ง่ายๆนะคะ น้องๆ ลองไปทำกันกับเพื่อนๆ หรือว่าไปทำเล่นกับผู้ปกครองที่บ้านก็ได้นะคะ
ครับสำหรับวันนี้พี่จิมมี่และก็พี่เกรซขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
นักเรียนก็ได้นะครับฝึกสมาธินะฮะโดยการตบมือตบอกตบไหล่กันไปแล้วนะครับ นักเรียนคงจะมีสมาธินะครับในการเรียนแล้วนะครับ อ่ะถ้ามีสมาธิในการเรียนแล้วเนี่ยนะครับ นะเดี๋ยวครูไทยก็จะเข้าเนื้อหาต่อจาก อาทิตย์ก่อนเลยนะครับ นะเดี๋ยวเรามาดูกันครับ นะครับเรามาดูอวัยวะ ถัดไปเลยนะครับต่อจากสัปดาห์ก่อน นะฮะมาเริ่มกันที่กระเพาะอาหารครับนักเรียนดูตรงนี้นะครับกระเพาะอาหารนะฮะ กระเพาะอาหาร นะครับกระเพาะอาหารนะครับจะอยู่ในระบบย่อยอาหาร นะฮะ ที่ตั้งของกระเพาะอาหารจะอยู่บริเวณช่องท้อง นะครับอยู่บริเวณช่องท้องลักษณะนะฮะ ของ กระเพาะอาหารนะครับมันจะเป็นถุงกล้ามเนื้อนะครับกล้ามเนื้อใหญ่เลยแหละนะครับมีความเหนียวแล้วก็ ยืดตัวออกได้นะครับ ยืดตัวออกได้เพื่ออะไรเพื่อรองรับอาหารจำนวนมากนะฮะเพื่อรองรับอาหารจำนวนมากนะครับหน้าที่ของกระเพาะอาหารนะครับก็คือเก็บอาหาร นะฮะย่อยอาหารแล้วก็คลุกเคล้าอาหารกับน้ำย่อยนะฮะก่อนที่จะเคลื่อนที่ไปยังส่วนต่างๆนะครับ นะอันนี้ คือ หน้าที่ของกระเพาะอาหารนะครับต่อไปวิธีการดูแลกระเพาะอาหารนะครับ ไม่ควรรับประทานอาหารที่มีรสจัดแล้วก็ของหมักดองนะฮะ รับประทานอาหารให้ตรงเวลานะฮะเคี้ยวอาหารให้ละเอียดก่อนกลืนเสมอนะครับ ไม่รับประทานอาหารที่มีปริมาณที่มาก หรือว่าน้อยเกินไปรับประทานอาหารที่พอดี นะฮะ แล้วก็ขับถ่ายอุจจาระให้เป็นเวลา นะฮะ แล้วก็ไม่สูบบุหรี่นะหรือดื่มสุรานะครับและนี่คือวิธีการ ดูแลรักษากระเพาะอาหารนะครับ ต่อไปครับมาดูลำไส้ นะฮะมาดูลำไส้อันนี้นะครับที่มันเป็นขดๆข้างในนี้เนี่ยนะครับที่มันเป็นขดๆแบบนี้เราเรียกว่า ลำไส้เล็กนะฮะ ลำไส้เล็ก นะครับมันจะทำหน้าที่นะฮะ มันจะทำหน้าที่ ย่อยอาหารในขั้นตอนสุดท้ายนะครับแล้วก็ดูดซึมสารอาหารเนี่ยนะครับเข้าสู่กระแสเลือด นะครับลำไส้มันก็อยู่ในระบบย่อยอาหารเหมือนกันนะครับ นะ ตำแหน่งของมันนะครับจะอยู่ในช่องท้องตอนบนขดไปมานะฮะลักษณะเนี่ยนะครับลักษณะของลำไส้เนี่ยนะครับจะเป็น ท่อกลวงๆนะฮะ ท่อกลวงๆนะครับ ทีนี้เนี่ย นะฮะในลำไส้เนี่ยนอกจากจะมีลำไส้เล็กแล้วมันยังมีลำไส้ใหญ่ด้วยนะฮะ ทีนี้ลำไส้ใหญ่เนี่ยนะครับมันจะอยู่ติดต่อกับลำไส้เล็กนะฮะลำไส้ใหญ่เนี่ยนะครับจะทำหน้าที่ดูดน้ำแล้วก็เกลือแร่จากกากอาหารเนี่ยนะครับแล้วก็ขับถ่ายออกมาเป็น อุจจาระ นะครับ แล้วอีกลำไส้หนึ่งนะฮะอีกลำไส้หนึ่งก็คือลำไส้ ดูโอดินัมนะครับลำไส้ดูโอดินัมนี้เนี่ยนะครับ มันจะทำหน้าที่เปลี่ยนกรดนะครับที่ได้จากกระเพาะอาหาร นะฮะ นะครับหน้าที่ของลำไส้เนี่ยมันก็จะมีหน้าที่ที่แตกต่างกันออกไป นะฮะมีหน้าที่ที่แตกต่างกันออกไปนะครับวิธีดูแลรักษาลำไส้นะมันจะคล้ายๆกับกระเพาะอาหารเลยนะครับคือไม่รับประทานอาหารที่แข็งนะครับหรือว่าเหนียวจนเกินไป ไม่รับประทานอาหารที่มีรสจัดนะครับเคี้ยวอาหารให้ละเอียดก่อนกลืนนะครับ มันรับประทานผักและผลไม้ เป็นประจำ นะครับไม่กินอาหารที่บูดหรือว่าเสีย นะครับแล้วก็พยายามระวังนะฮะอย่าให้ช่องท้องเนี่ยได้รับการกระทบกระเทือน นะครับ นะแล้วก็ขับถ่ายให้เป็นเวลานะและนี่คือ ลำไส้ นะฮะต่อไปเรามาดูต่อไปเลยครับเรามาดูรูปนี้คือ ตับนะฮะ นี่คือตับนะครับ ตับเป็นอวัยวะที่อยู่ในระบบย่อยอาหารเหมือนกันนะครับตั้งอยู่ด้านขวา บนของช่องท้อง นะฮะตั้งอยู่ด้านขวาบนของช่องท้องนะครับ ลักษณะของมันเนี่ยนะครับจะคล้ายๆกับลิ่มนะฮะมีสีน้ำตาลแดงนะฮะ มีลักษณะ นะฮะมีสีน้ำตาลแดงนะฮะมีลักษณะเป็นสองกลีบนะครับ กลีบใหญ่กับกลีบเล็กนะฮะหน้าที่นะครับหน้าที่ของตับนะครับจะขับถ่ายสารพิษออกจากร่างกาย นะครับแล้วก็ผลิตน้ำดีนะครับเพื่อไปใช้ในการย่อยอาหาร นะฮะนี่คือหน้าที่ของตับต่อไปมาดูวิธีการดูแลรักษาตับนะครับ ไม่ดื่มสุราหรือของมึนเมานะฮะไม่ดื่มสุราหรือว่าของมึนเมานะครับไม่รับประทานยาเกินความจำเป็นหรือรับประทานยามากจนเกินไปนะครับเพราะว่าสารเคมีที่อยู่ในยาเนี่ยมันอาจจะมีฤทธิ์กัดนะครับมันอาจทำลายตับได้นะต่อไปไม่สัมสอนทางเพศ นะฮะแล้วก็ไม่ใช้สารเสพติดเนี่ยฉีดเข้าเส้นเลือด นะฮะไม่รับประทานอาหารที่ดิบๆสุกๆนะครับเพราะมันอาจจะทำให้เกิด พยาธิในตับได้นะฮะรับประทานอาหารที่สะอาด แล้วก็ดื่มน้ำต้มสุกนะครับ นอนพักผ่อนให้เพียงพอแล้วก็ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะฮะนี่คือวิธี การดูแลรักษาตับนะครับต่อไปมาดูอวัยวะสุดท้ายที่เราจะเรียนนะครับในวันนี้ก็คือ ปอด นะครับ ปอดในภาพไม่มีนักเรียนดูในหนังสือได้เลยนะฮะ ไม่ใช่ปอด ไม่ใช่ปอดขอโทษครับไต นะฮะไตเนี่ยนะครับมันจะไม่มี นักเรียนดูในหนังสือได้นะครับในหนังสือมันจะมีนะฮะ ไตเนี่ยนะครับเป็นอวัยวะที่อยู่ในระบบขับถ่ายปัสสาวะ นะฮะ ที่ตั้งเนี่ยมันจะตั้งอยู่ล่างของช่องท้องนะครับทางด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวานะครับ นะฮะลักษณะของไตเนี่ยนะครับ นะมันจะคล้ายกับเมล็ดถั่วแดงนะครับมีขนาดเท่ากำมือของเรานะ มีสีน้ำตาลแกมแดงสีน้ำตาลออกแดงๆนิดๆนะครับ หน้าที่ของไตก็คือกรองของเสียออกจากเลือดนะฮะแล้วก็ขับออกมาพร้อมกับน้ำนะฮะน้ำในที่นี้ก็คือขับออกมาในรูปของน้ำปัสสาวะ นะฮะแล้วก็ รักษาสมดุลของน้ำแล้วเกลือแร่ในร่างกายด้วยนะครับอันนี้คือหน้าที่ของไต นะฮะ ต่อไปวิธีการดูแลรักษาไตนะครับพยายามดื่มน้ำที่สะอาดมากๆนะเพื่อช่วยให้ไตทำงานได้ดี นะไม่กินอาหารที่มีรสจัดเกินไป นะครับเพราะจะทำให้ไตเนี่ยทำงานหนักนะไม่ดื่มสุราชาแล้วก็กาแฟ นะ รับประทานผักผลไม้เป็นประจำสม่ำเสมอนะครับนะ หลีกเลี่ยงการรับประทานยาที่เป็นพิษต่อไต นะฮะ ต่อไปไม่ควรกลั้นปัสสาวะไว้นานๆนะครับ แล้วก็7สุดท้ายคือออกกำลังกายแล้วก็พักผ่อนให้ เพียงพอ นะครับ และนี่คืออวัยวะภายในที่เราเรียนใน วันนี้นะครับ นักเรียนก็ได้เรียนรู้ไปแล้วนะครับ เรื่องอวัยวะภายในนะมีอวัยวะอะไรบ้างนะครับ มีสมองนะครับ หัวใจ นะฮะปอด นะครับลำไส้ ตับ นะฮะไตแล้วก็กระเพาะอาหารนะฮะรวมทั้งหมด 7 อวัยวะนะฮะแล้วก็พร้อมทั้ง วิธีการดูแลรักษานะนักเรียนก็ได้เรียนกันไป จบแล้วในเรื่องอวัยวะภายในนะครับ ส่วนวันนี้นะครับครูไทยก็ขอจบการสอนนะฮะเพียงแค่นี้เจอกันใหม่ในคาบ หน้า นะฮะ ขอบคุณครับ